ไฮ กลับมาทำ vlog แล้วก็วันนี้ครับเตรียมตัวไปงานวันปล่อยเสือจริงๆวันนี้มันยังไม่ถึงหรอกวันนี้วันที่สิบสองเราเล่นที่ยี่สิบเอ็ดเลขสลับกันนิดเดียวเองก็อาทิตย์หน้าแต่อาทิตย์นี้อยู่ในซ้อมในช่วงซ้อมใช่ไหมนี่ นี่มีมีหลวงจีนนั่งอยู่นะครับหลวงจีนเพิ่งผมยาวนี่มีเบส แล้วก็เตรียมของแล้วอันนี้มาซ้อมก่อนเดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันตอนซ้อมนิดหน่อยแล้วกันว่าเอาอะไรไปบ้าง
อยู่ในสายเลือด
เตรียมซ้อมแล้ว
กลับมานะ
จบแล้วครับซ้อมเสร็จแล้ววันแรกเดี๋ยวไปเจอกันวันนี้วันที่สิบแปดแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัววันนี้วันพุธเหตุผลหลักๆวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเจ้านี่ มันคืออะไรของสายสะพาย DiMarzio ตอนแรกจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ากีตาร์ของผมเนี่ยตรงนี้ ตัวสายสะพายมันเนี่ยเราซื้ออย่างเงี้ยมาจริงๆชอบใช้อย่างนี้นะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากแต่ทีเนี้ยชอบทำหายที่หัวมันแข็งๆพอซื้อมาเนี่ยอันเนี้ย ล่าสุดอะไปเล่นมันมีสองชั้นแล้วมันขาดแล้วมันก็หัวมันจะเป็นอย่างนี้ ก็อย่างว่านะมีโดดมั่งมีอะไรมั่งมันก็เลยขาดหัวมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอันเนี้ยข้างล่างก็ฉีกละก็เลยคิดว่า มันจะเอาอยู่ไหมวะงานใหญ่ด้วยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาเนี้ยออกแล้วก็มาค้นเจอว่าตัวเองอะ มีหัวของ DiMarzio อะเหลืออยู่นะครับสำหรับเมื่อก่อนก็เลยอ่ะจริงๆมันเป็นสายสะพายของตัว Eclipse นั่นแหละก็เลยเอานี้ไปก็ได้แค่มันแค่แบบผิดกันที่นี้ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าตัวนั้นนะตัวสายมันหายมันเหลือแต่หัวของเก่ามาเดี๋ยวมาถอดเปลี่ยนแต่จริงๆน็อตก็ไม่มีแหละเดี๋ยวก็ใช้น็อตในตัวมันนี่แหละกลับมาจากซ้อมแล้วไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่าที่วงมีสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์เป็นทางการด้วยแหละแล้วก็เลยทำให้ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยแล้วก็กลับมาบ้านเลยมีพรุ่งนี้อยู่บ้านอีกวันนึงเตรียมกระเป๋ากำลังคิดอยู่ว่ากลับมาช่วงดึกเลยดีกว่าไหมเพราะว่ายังไงต้องนั่งแท็กซี่กลับมาอยู่แล้วแล้วก็กลับมาสระผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยว เราจะนอนลากไปเลยให้พินถึงช่วงสายๆเลยเครื่องดนตรีเอาไว้ที่ห้องซ้อมเพราะขึ้นรถแถวห้องซ้อมเดี๋ยวเปิดห้องซ้อมแล้วก็เอาเครื่องดนตรีถ่ายขึ้นรถเลยสรุปไม่ได้เอาหัวแอมไปเอาแค่บอร์ดเอฟเฟกต์ทั้งบอร์ดกับกีตาร์ก็เอาตัว Selector Gauge ไปแล้วก็เปลี่ยนสายสะพายเรียบร้อยแล้วครับจริงๆวันนี้ก็เล่นกันยมๆนิดนึงเพราะว่าตีหลายรอบนิดนึงเล่นหลายรอบซ้อมหลายรอบพอสมควรจนจนยมพอสมควรยังไงก็ฝากติดตามวันจริงครับอีกสองวันยังไงก็เจอกันถึงวันออกเดินทางครับฝนตกอีกแล้วอุปสรรคมีไว้ให้เป็นอุปสรรคก็ตอนนี้มาเกือบครบแล้วครับถึงงานแล้วครับตอนนี้เราอยู่หลังเวทีวงสุดท้ายเราเช็คก่อนนี่เหนื่อยมาก นี่ โอ้เป็นเนินเขาขึ้นไปเลย ซาวเสร็จแล้วครับซาวแต่เช้าเรียกเลยว่าอากาศดีอากาศดีมากเป็นไงบ้างซาว
ครับ โอเคครับ
โอเคครับมีต้นตีนเป็ดด้วย คร่าวๆครับอยากดูเต็มๆก็ตามมาดูกันครับ
Tell yourself you will be no slave. Tell yourself you will be no slave. Tell yourself you will be no slave. Keep the shot high up. I will be no slave. สวยดูแลเพื่อนด้วยดูแลเพื่อนด้วย I'm standing in the terrifying. Tell yourself nothing left behind. ตัวเตรียมตัวเตรียมตัว หนึ่งสองหนึ่งสองสองสอง เออเออเออสวยงาม ก่อนจากกันไปครับวันปล่อยเสือมาชมกันนะคุณจะพูดเรื่องเดิมเลยคนที่กูมีไม่มีคนมาเพิ่มเติมคนเรายังไม่ยังอยู่ คนเชื่อได้ใจคนจะไปมาเลยผมเจอกันเย้ ใครอยากเห็นพวกเราเข้าวันปล่อยเสือปีหน้าส่งเสียงหนึ่งทีมา ปีนี้จบกันแค่นี้ครับ ใครอยากรู้จักพวกเรามากขึ้น support ได้ที่ Facebook และ YouTube พวกเรามีเสื้อขายครับมือเบสใส่อยู่มือกีตาร์ใส่อยู่ อยากได้ pre-order ได้